อืม กินค้าหมอเลยพี่น้อง กินหน้าเตาแบบนี้เลย ปื๊ด พี่น้องมึงดู แกงเขียดน้อย ใส่ผักหวาน ใส่ เห็ด อืม แซ่บนัว อืม อืม ใส่ผสม สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิแกงอ่อมเขียดน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เติมความนัวด้วยน้ำปลาร้า บ้านเราก็สิใส่แบบนี้แหละพี่น้อง บองปลาแดก ใช้เตาฟืนนะคะ ใส่พริกลงไป บ่นัวเราก็เพิ่มน้ำ ใส่บักกอกนำเด้อพี่น้อง ใส่ เขียด หม้อเดือดเราก็จะใส่เขียดลงไปเลย ได้มาแต่ตลาดพู้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้แยกเนาะ ใส่เขียดลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้ ปิดฝา เดือดแล้วก็ปรุงรสเด้อพี่น้อง ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่เกลือ อืม เป็นตาแซ่บแท้เดะพี่น้อง มันสุกแล้ว เสร็จแล้วใส่เห็ดลงไป ใส่เห็ด ใส่แม่เป้งลงไปนำพี่น้อง อืม ถ้าให้มันเดือดแล้วจั่งใส่ผัก โอ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บคักให้ฟดจักหน่อยก่อน โอ้เดือดแล้วพี่น้อง ฟดอุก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 แล้ว สุกแล้วเราก็จะใส่ ผักหวานลงไป ใส่ผักหวานลง ผักอีตูลงไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แกงเขียดน้อยใส่ผักหวาน อืมพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บให้ อืม เบิ่งดู